Attention please now กับผมโค้กศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับ เป็นนาทีระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง รถรับส่งนักเรียนคันนี้นะครับคุณผู้ชมกำลังรับส่งนักเรียนจากบ้านพาไปโรงเรียน แต่ปรากฏว่าระหว่างทางไปเจอกับน้ำป่าไหลเชี่ยวคุณผู้ชม ซัดจนรถเนี่ยนะฮะไปต่อไม่ไหวหยุดนิ่ง น้ำก็แรงมากด้วย เด็กนักเรียน 15 คนที่อยู่บนรถเนี่ยขวัญผวาแล้วครับ เพราะว่าน้ำเริ่มเพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ เด็กบางคนถึงกับตกใจกระโดดน้ำหนีเลยละครับ แล้วก็ถูกน้ำซัด เจ้าหน้าที่แถวนั้นต้องรีบกระโดดลงไปช่วยนะเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการวางแผนการใช้เชือกนะผูกเข้ากับรถแล้วก็เสาไฟ พยายามที่จะไปรับเด็กมาแต่ปรากฏว่าน้ำก็ยังแรงครับไปไม่ได้ รอกว่า1ชั่วโมงครับ น้ำลดกระแสน้ำเนี่ยเบาลง ก็พยายามปีนไปรับเด็กแต่ละคนแต่ละคนกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย ส่วนรถก็จอดไว้แบบนั้น เพราะว่าน้ำยังแรงอยู่ คลิปเต็มเหตุการณ์เต็มเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
น้ำแรงนะน้ำแรง รถไปไหนแล้ว